สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่โอ้โหเฮผักสลัดนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูการผสมปุ๋ย AB ในกล่องปลูกนะครับหลังจากที่ผักสลัดของเราเนี่ยอายุครบ14วันนะครับเริ่มนับตั้งแต่วันที่เราเอาเมล็ดเนี่ยลงฟองน้ำนะครับเราจะทำการนำผักสลัดของเราเนี่ยมาลงกล่องปลูกนะครับเพื่อให้รากเขาเนี่ยสามารถ วิ่งลงในแนวดิ่งแล้วก็สามารถดูดสารอาหารได้มากขึ้นเนาะโดยที่เราจะทำการผสมปุ๋ย A กับ B นะครับในอัตราส่วนเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าปุ๋ยของเราเนี่ยซื้อมาจาก เจ้าไหนนะครับแล้วเขาแนะนำที่เท่าไหร่อย่างของผมเนี่ย 3-5 ซีซีนะครับต่อน้ำ1ลิตรผมก็จะทำการผสมปุ๋ยลงไปโดยกล่องโฟมของผมเนี่ยก็จะเป็นกล่องลังโฟมกุ้งนะครับก็จะจุน้ำได้อยู่ที่ 20-24 ลิตรนะครับผมก็จะตวง ปุ๋ยแล้วก็ ผสมลงไปในกล่องนะโดยผมก็จะตักน้ำเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยก็หนึ่งก็คือเป็นการผสมปุ๋ยเนี่ยให้มันทั่วๆกันและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับให้ในน้ำเนี่ยมันมีออกซิเจนละลายเพื่อให้ผักสลัดของเราเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ พอเราตวงเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการวัดค่า pH ของน้ำนะครับ โดยค่า pH ของน้ำเนี่ยเราจะในผักสลัดเนี่ยเราจะให้อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับซึ่งเป็นค่า pH ที่ เหมาะสมกับการปลูกนะครับโดยถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วค่า pH มันสูงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวของกรดไนตริกนะครับในการลดค่า pH ลงมาเพื่อให้ค่า pH เนี่ยมันอยู่ในค่าที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นการวัดค่า pH อย่างในรูปนี้ก็เป็น 5.8 นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับก็อันนี้เราก็จะมีชุดทดลองปลูกด้วยถ้าใครสนใจนี่ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ